เด็กแฝดมาหลกขนคางให้ ได้ไหมล่ะน้อยหมู คุณตาเข้มหมดยัง หลังจากนั้นลกขนข้างให้รับตา <laughs> หมดยังคุณตาหมดไปลูบเบิ้งดู คุณตาลูบเบิ้ง หมดไป
อืมเบิดแล้ว
หมดแล้วเออ อ่าโอเคเธอสองคนจบงานแล้วนะน้อยหมูนะ thank you เก่งมาก ได้เยอะเลยเหรอน้อยหมู สีอะไรเยอะกว่าสีดำหรือสีขาว
ดำ
สีดำ <laughs> เอาไปเก็บไว้หมองเก่านะอ่ะ คุณตาเคมอ้าวอันนี้ขนมคุณตาเคม ชอบไหม คาเดเมีย คาเดเมียนัทนะคะ คุณตาเคมมีมะขามหวานของคุณตาเคม
อืม
ตาเคมกินไหมเอาไหม
มะขามหวานนี่กินกับข้าวได้บ่ล่ะดีได้บ่
กินได้ตัว
ได้เราเลยเอาไว้
เออเอาว่างไว้เลยไว้ใต้ใต้บ่อนั่งคุณตาเนาะ
โอเค
เอาใต้ที่นั่งคุณตาถึงในนี้คุณตาก็จะกินเลยแกกินเลยไหมคุณตา
อืม อืม กินเรื่อง
ตาหนาวเลยใส่เสื้อซ้ำสัน
คำป้อมเต้นนี้
ฮะ
คำปอบมา
โมมันมะขามปลอมมาคาเดเมียนี่แม่นี่แนวแกกินแม่ที่ข้างในดำ ที่ข้างในเป็นอันขาวๆแม่คุณตาที่คุณตาเคยกินแม่จำไม่ได้นะ
อืม
อ๋อ อ่ะเราแกะสิหมูหมูทำไมแกะหน่อยหมูมา หมูฉีกออก เออฉีกตรงนั้นออกก่อน
มันคืออย่างอ่ะ
เอาฉีกฝั่งนี้ฉีกฝั่งนี้เออฉีกฝั่งนี้ด้วย นี่ตรงนี้ เออนั่นแหละแล้วแกะเข้าไป อันนี้เอาไปทิ้งถังขยะอ่ะ น้อยน้อยนี้ไปทิ้งถังขยะลูก ทิ้งขยะนะเอาฉีกออก นั่นเลยนั่นนั่นนั่นถุง
แกะออกไปไหน
แกะได้ปะเออนั่น อ่ะแล้วหมูต้องเอาตัวนี้ขึ้นมานี่เออ
เอาออกบ่ได้
เออนั่นแหละเอาขึ้นมาเอามาออกมาก่อน
เดี๋ยวนะเอาเอา อุ้ยมันแตก
เอาอย่าแย่งกันเอามา เอาตัวนั้นขึ้นมาก่อนน้อยเออเอาถุงเอา
แล้วสีมีรูอยู่
มีรูอยู่เหรอเขาขอเอาตัวนั้นมาแกะ
โอ้
เอาน้อยอย่าเพิ่งมันเหียนั่น
อุ้ย
มาเก็บเก็บ
อุ้ย
น้อยเธอเอา ไม่น้อยเธอต้องเอาอันนั้นขึ้นมาเออเอาตัวนั้นแหละหมูตัวนี้ทิ้งทิ้งขยะหน่อยหมูปะ เอาเอากระดาษพลาสติก เออเอาตัวนั้นแหละขึ้นมาเออ เอามาเอามาแกะบะนี่ เอาอย่าเพิ่งอันนี้เอาใส่ไว้ในถุงคือเก่าเอาทำทีละลูก ทำทีละลูกเอาเอาตัวนั้นมางัด เอาตัวนั้นเอองัดเอาหมูงัด
งานพวกเพนนะเอาลูกไหม
เอาไม้คุณตางัดสันเธอเห็ดบ่เป็นคุณตาเคยเห็ด กดลง ได้ไหมหมุนแห้งๆมาให้คุณตาก็ได้คุณตาเคยงัดอยู่
ไม่ใช่บ่
เอาลงลึกสิ นั่นโอ้ยเอาคุณตางัดสิคุณตาเคยทำ งัดเอาเอาเข้าป่องมองรู เอาตรงรูนะ เอาลงไป รูได้ไหมล่ะคุณตาเอางัด เออนั่น เออนั่นแล้วข้างใน เอออย่าไปทำของคุณตาคุณตารู้เออแล้วงัดเออ ออกมานั่นกินเลยบัดนี้ เอากินเข้าปาก นั่นมันจะงัดอย่างนั้นเห็นไหมคุณตาพาทำ เออนั่น เอาคุณตากิน เห็นตัวอย่างคุณตาไหมเอากินเลยบัดนี้ เอาวางไว้
กันสิ
มันไหม
เฮ้ย
เออนั่นแหละ ต้องเอาตัวนั้นงัด
เออเออ นั่น
อร่อยไหม
เดี๋ยว
มันดีนะนี่มะคาเดเมียนัท ตากิน
เฮ้ย
ตาชอบ ยำได้บ่ เกาหัว